สบายดีจ้าพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องเด้อจ้า มาพี่น้องจ้า กินข้าวนำกันพี่น้องจ้า มื้อนี้มีเป็ดพี่น้อง เมนูเป็ดพี่น้องจ้า ต้มเป็ดแล้วก็เฮ็ดอันเลือดแปงเป็ดพี่น้อง อาหารบ้านเฮา อาหารลาวบ้านเฮาพี่น้องจ้า
ไป ไว้จะกินมัน
แล้วก็เลือด เลือดแล้วมันสิหลายกว่าเนาะ ใส่
คือว่าซี้นเฮา คือว่ามีน้อยเดียวนะ ที่เด็ดซี้น อยู่ในหม้อ ก็บอกว่าซอยกับเวลาที่เด็ดซี้นนี่นะ นี่นะ
ใช่ นั่นเลือดมันสิหลายกว่าตัวนี้
ซี้นแล้วก็อันนี้ นี่ซี้น นี่จ้ะ ซี้น กิน มาเด้อพี่น้องจ้า อาหารบ้านเฮานี่เลย เลือดแปงเป็ดเนาะ มา มา ใครอยากก็ตามมาพี่น้อง
ชิมดู
แต่สะใภ้บ่กินพี่น้อง
ข้าวไม่ได้กิน
ไอ้ปื้อเห็นไอ้ปื้อกิน
เจ้าหุ้มถั่วดินใส่หลาย
กินมันจังแซ่บ
แซ่บจังมันอย่างนั้น
ยำกุบกุบกุบ
กูคำ
เก็บออกมาทาน
คนเอากินนี่บ่ ปากนี่
มา สบายสิลองพี่น้อง
หอมถั่ว
สบายสิลองเบิ่ง เขาเฮ็ดอะไรแหน่ก็ จ้ำกะปิ จวดกะปิมา แหน่ ปลาโถ
เป็นแก้ม
เพิ่นกล้าหน้าบ่ถือ
ข้อยใส่ 1 ส่วน 2 คันใส่ 1 ส่วน 1 กล้ำ ใส่น้ำหนึ่งเลือดหนึ่ง อันนี้ข้อยใส่น้ำสอง
แต่ก็บ่ต้องใส่น้ำ
เลือดหนึ่ง
ใส่แต่เลือด
โอ้ ไป เออ บ่ได้ไปกล้ากินนำเจ้าไปเถอะ เจ้าว่า
มาพี่น้อง ขอพักหน่อยหนึ่ง เราต้องทำใจนิดนึงนะคะ มา พี่น้อง ครั้งแรก
ก่อนกินมันบ่ได้กินเลย
เอาผสมนะ ว่างไว้เปิดก็เบิด
มื้อเทน้ำมันนั่นน้ำมือ
มาส่งมื้ออื่น ปิดมาส่งมื้ออื่น
ตับเป็ด ไผ่คือหมด แบบเบิดบ่ แบบเบิดเลย
น้ำเล่นสดกิน
สดอยู่
หลายขนาดเบิดเนาะ
กินคนเดียวมันบ่เบิดจ้ะ
ปันลายไปสิยิ้ม เป็น ด้ายื้อเอาน้ำให้แม่นะ ในตู้ ลองมาอีกครั้งสิ
กินเลยไม่เป็น เสียไปเสียมา กินบ่เบิดใส่ตู้เย็นละ เพิ่นไปกิน
สากไอ้ในตู้
เพิ่นไปของเขาจับเอาเพิ่นสามถุง ย่างก็ไปจับอีก เงินบ่ได้พอเด้อว่ะ เงิน20 บาทบ่จับเอาจับเอา มันก็ติงทิ้งเบอยากให้นี่ได้จังเลย
นั่นแหละกันก็บ่ได้แฮะกุ้มแมวอีกนะ
เงิน20 บาทไปจะค้นเอาคนเอาอยู่ ยอมแล้ว
ให้มันไปน้ำปลาเพิ่นค้นเอาค้นเอา มึงเฮ็ดหยังวะ มันคือเฮ็ดนั่นน่ะ เสียงหยำซะบัดแซ่บละแท้
ก็ลองมึง
หยำอีหยังว่าแคบอีหยัง
บักไม้ บักแตง
คนหมดไอ้คือน้องว่ามีแต่แม่มืออื่นไปชักยา
พาก็ไปขุดเอาสิ บ้านนั้นว่าสิไปหาเห็ด
อ้าวนี่แหละ
เมื่อยยังไง
เว้ยไกลนั่นน่ะแม่
ก็เมื่อยพูด
มาก็มาก่อนหมู่ <laughs> ไปนำกันทำอันหกเจ็ดคนน่ะมาแม่กับลูกมาก่อนหมู่
บ้านนั้นว่าสิไปหาเห็ด
มันสิอย่าง มันสิเมื่อยอย่าง จะเก็บไว้
ยามบ่มีเห็ด
บ่ไปหมู่มาก็เต็มกระตา
นั่นแหละ
เห็ด
อยากไป
เฮ็ดสมปีเฮ็ดก็ออกก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว12เฮ็ดออก
ยามหนาวประเทศออกเงิดหลายฝนตกเด้ฝนก็บ่เลือกฤดู
เอาไปบ่เบื่อ
ใหญ่มากมันจะเต็มกระตาจะเต็มทุกอย่าง
เอามา
เออ เอาละจ้าพี่น้องจ้าสบายกันสิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจน้องหลาเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อุ้ย.